ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปสามต่อนะคะ Ep สาม ค่ะ งานมหกรรมไม้ดอกนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับเชียงใหม่ค่ะ ไปชมต่อกันเลยค่ะ ชมมหกรรมไม้ดอกคลิปสามต่อค่ะ เป็นขบวนบุพชาติของอำเภอสันกำแพงนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมาก
ข้อสังเกตว่าในระยะเกือบสี่เดือนให้หลังที่ชุดเฉพาะกิจตรวจสุดซอยโคมโรงงานเข้าตรวจเป้าหมาย
ทั้งคันจะเต็มไปด้วยไม้ดอกนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ ดูค่ะ สวยมาก อำเภอสันกำแพง นี่อำเภอสันทรายค่ะ สันทรายนะคะ อำเภอสันทราย เกษตรดีสตรีสวยรวยหมากของฝากข้าวแตน นั่นแฟ้นคุณธรรม นี่ค่ะ หาบของทางเหนือเขานะคะ ก็จะเป็นหาบดอกไม้เหมือนกัน ดูค่ะ แต่ละรถก็จะเป็นดอกไม้สดทั้งนั้นนะคะ ดูค่ะ สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ สวยๆค่ะ ประดับประดาเป็นรูปพญานาคสวยงามมากนะคะ อำเภอสันทราย ดอกไม้สดทั้งรถเลยนะคะ โรงเรียนวชิรวิทย์ค่ะ มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เสน่ห์บุปชาติงามพฤกษาเวียงพิง อันนี้จะเน้นเสื้อบาติกนะคะ วงโยธวาทิตค่ะ เล่นดีทุกวงเลยค่ะ ดูค่ะ วงโยธวาทิตนะคะ สะบัดธงกันด้วยเห็นไหม มาอีกแล้วค่ะอำเภอสารภี
ด้านหลังรถก็มีสถานที่ตั้ง ขึ้นเรียกว่าเชิญนาคบูรณะอันแสดงถึงการเคารพสักการะบูชนีย
ดูค่ะ แต่งแบบล้านนานะคะเขาจะใส่ชุดสวยๆ
เป็นการที่แล้วเสร็จและถวายไว้เป็นสมบัติสำคัญติดตั้งชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่บริเวณต้นยางและดอกลำด้วนที่เบ่งบานในช่วงหน้าแล้งสัญลักษณ์ของอำเภอสารภีและฤดูกาลแห่งความสนุกสนานของประเพณี เทศกาลปอยหลวงจึงนับได้ว่าเป็นประเพณีศาสนิกชนชาวล้านนา
อันนี้ฝ่ายสนุกสนานกันค่ะ entertain
ที่มีต่อบวรพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงไม่เสื่อมคลายนับตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบัน
ฝ่ายสนุกสนาน
เป็นรถบุพชาติของอำเภอสารภีร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอน้อมนำมิตรแก้วสหายคำม่วนทุกท่านเข้าสู่เทศกาลที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขความสนุกของรถบุพชาติอำเภอสารภีภายใต้แนวคิดเฉลิมฉลองศรัทธา
โอ้ชิงช้าค่ะ ชิงช้า
มหาปางปอยหลวง
ทำเป็นชิงช้าดอกไม้นะคะสวยงามมาก
ประเพณีปอยหลวง เป็นประเพณีเฉลิมฉลองพระธาตุเจดีย์ ในประเพณีปอยหลวงนอกจากส่วนของพิธีการแล้วยัง
ยืนประทับบนดอกบัว ล้อมรอบด้วยองค์นาคาวาสุกรี
สันป่าตอง
ในส่วนด้านบนมีดอกบัวสวรรค์ ซึ่งรองรับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้เสด็จลงมาให้มนุษย์ได้สักการะบูชา
อำเภอสันป่าตองค่ะ ดูค่ะสวยงามมาก ใครเห็นก็ต้องควักออกมาถ่ายกันละ
ของเจ้าชายสิทธัตถะ
ที่ได้ผ่านสายตาท่านผู้ชมไปอยู่ในขณะนี้
ดอยสะเก็ดค่ะดูค่ะ ทั้งขบวนนี้จะเป็นดอกไม้ทั้งนั้นนะคะขบวนบุพชาติดอกไม้ค่ะ
เป็นเรื่องราวแห่งการสักการะบูชา ประตูนาคา
สวยงามมาก
งามทุกราดอยเป็นเกต
โอ้โห สวยจริงๆเลย ดูค่ะ
รถบุพชาติอันวิจิตรงดงามที่ได้ผ่านสายตาท่านผู้ชมไปอยู่ในขณะนี้
ดอยสะเก็ดนะคะ
เป็นเรื่องราวแห่งการสักการะ
ดูค่ะ ชุดทางเหนือเขาจะพองๆอย่างนี้นะคะ อืม ล้านนานะคะ เชียงใหม่หรือเมืองล้านนา ฝรั่งชมอยู่ข้างบนค่ะ
เจ็ดร้อยกว่าปีแล้วค่ะเชียงใหม่
ดอกไม้งามค่ะ ถือดอกไม้กันนะคะ
ส่วนมากจะเป็นล้านนาค่ะ เชียงใหม่มีชื่อในตำนานว่า รบนกขอโทษทีนกบุรีศรีนครพิงค์เชียง
ดูค่ะ สวยมากจริงๆ
นะคะ เป็นราชธานีของอาณาจักรล้านนาไทย มาตั้งแต่ สมัยพญาเมงรายนะคะพญาเมงราย สร้างเมื่อพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าค่ะ รวมถึงปัจจุบันนี้ก็ เจ็ดร้อยกว่าปีค่ะ เชียงใหม่ สวยงามมาก
โอ้ชุดลากพื้นมาหมดเลย โอ้ถุงเท้าสูงมากค่ะ สนุกสนานกันไปกับชาวแมว อำเภอแม่ออนค่ะ
Yeah, okay, okay. I'll follow you.
หมื่นบุปผาจากใจราชล้านนาค่ะ
กงสุลท้องถิ่นขอน้อมนำเสนอชุดเราเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชให้ทุกทุกท่านได้ทัศนาณโอกาสนี้
สวยงามมากค่ะ มากจริงๆเลยคุ้มค่าค่ะ
หมื่นบุปผา
สวยมาก
จากใจราษฎรล้านนาน้อมสักการะพระราชาพระราชินีพระ
ชาติ <laughs> ตัวอะไรเนาะนี่ คล้ายๆแกะอะ นี่อำเภอหางดงนะคะ เชียงใหม่ค่ะ
นกกินตรา
โห ประดับประดาได้สวยงามมากนะคะ
ถวาย
อันนี้จากดอกไม้นะคะเนี่ยดอกไม้แต่ประดับประดาได้อย่างสวยงามมากค่ะ
บูชา กินตราเสื้อกาบคำมีที่มาจากชุดมหาดามศาสตร์
สวยงามมากนะคะ
ของนางวิสาขาเป็นชุดที่ทำจากทองคำและประดับด้วยอัญมณี
ชุดนี้สนุกสนานค่ะ ชุดนี้มันมาก เต้นกันมันมากนะคะ แต่ละอำเภอก็จะแข่งขันกันไปในตัวด้วยค่ะ สวยงามค่ะ อำเภอสันกำแพงนะคะ สวยงามมาก ประดับประดาได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ที่เห็นโครงๆนี้เป็น ไม้ดอกนะคะ ทำมาจากไม้ดอก สันกำแพงเขาจะ มีชื่อเสียงเกี่ยวกับร่มสันกำแพงก็ดีนะคะ สวยงามนะคะ ร่มกลางที่ไว้กลางจ้องนี่ค่ะ เขาเรียกร่มนะคะ สวยงามค่ะ สวยมาก สันกำแพง ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาเที่ยวงานมหกรรม ไม้ดอกเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบแปด นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะพาเที่ยวอีกหลายๆที่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ